เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
13 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ศบคพบป่วยใหม่อีก 15 รายเดินทางจากต่างประเทศรวมสะสม 3,615 รายรักษาหายกลับบ้านแล้ว 3,391 รายค่ะ ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือศบค เปิดเผยตัวเลขประจำวันที่ 7 ตุลาคม 2563 ว่าสถานการณ์ปัจจุบันประเทศไทยอยู่อันดับที่ 140 ของโลก พบผู้ป่วยใหม่ 15 ราย รักษาหายกลับบ้านแล้ว 3,391 ราย ยืนยันผู้ป่วยสะสม 3,615 ราย รักษาอยู่ 165 ราย และเสียชีวิตรวม 59 รายค่ะโดยผู้ป่วยรายใหม่เดินทางมาจากประเทศซูดานใต้ 6 ราย เป็นผู้ป่วยชายไทยอายุระหว่าง 27-50 ปี อาชีพข้าราชการทหารช่างเฉพาะกิจ เดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ 22 กันยายน 63 ซึ่งมีผู้ป่วยยืนยันในเที่ยวบินเดียวกัน 25 ราย เข้าพัก state quarantine ที่จังหวัดชลบุรี เดินทางมาจากประเทศเมียนมา 1 ราย เป็นผู้ป่วยชายไทยอายุ 54 ปี อาชีพธุรกิจส่วนตัว เข้าพัก local quarantine ที่จังหวัดตาก เดินทางมาจากประเทศอินเดีย 2 ราย เป็นผู้ป่วยเพศชายสัญชาติอินเดียอายุ 39 ปี ซึ่งมีผู้ป่วยยืนยันในเที่ยวบินเดียวกัน 9 ราย และเป็นผู้ป่วยเพศชายสัญชาติอินเดียอายุ 41 ปี อาชีพธุรกิจส่วนตัว เดินทางมาจากประเทศฮ่องกง 1 ราย เป็นผู้ป่วยชายไทยอายุ 36 ปี เดินทางมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา 3 รายค่ะ เป็นผู้ป่วยชายสัญชาติอเมริกันอายุ 21 ปี อายุ 40 ปี และชายไทยอายุ 31 ปี และเดินทางมาจากประเทศบังกลาเทศ 2 ราย เป็นผู้ป่วยเพศชายสัญชาติบังคลาเทศอายุ 53 ปี อาชีพแพทย์ และเป็นผู้ป่วยเพศชายสัญชาติบังกลาเทศอายุ 26 ปี อาชีพนักศึกษาค่ะ ต่อกันที่นายกรัฐมนตรีย้ำนะคะ เข้มการเข้าประเทศค่ะการเปิดประเทศทุกขั้นตอน เพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจรับคุมชายแดนเข้าออกประเทศเพื่อนบ้านค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยถึงการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวและนักธุรกิจในรูปแบบพิเศษหรือ STV ว่าการเปิดรับนั้นจะต้องมีมาตรการตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทาง ทั้งนี้เพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักด้านการท่องเที่ยว ดังนั้นจึงต้องศึกษาดูว่าจะเปิดรับได้อย่างไร โดยเปิดเป็นเฉพาะพื้นที่ค่ะ เฉพาะชายหาด หรือเป็นพื้นที่จำกัดบริเวณเท่านั้น คล้ายกับ State Quarantine โดยเฉพาะในจังหวัดภูเก็ตที่ต้องการเปิดรับนักท่องเที่ยวแต่คนในพื้นที่ไม่เห็นด้วย รวมถึงการจัดเทศกาลกินเจ โดยขอให้เลื่อนจัดเทศกาลกินเจออกไปก่อน ก็ให้ไปหารือกัน ซึ่งรัฐจะเตรียมความพร้อมการวางมาตรการต่างๆในที่ประชุมสบส.เพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุด ส่วนปัจจัยการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศเพื่อนบ้านนายกรัฐมนตรียืนยันว่าได้สั่งห้ามการเดินทางเข้าประเทศอย่างเข้มงวด และไม่ได้ให้คนทั่วไปเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศได้อย่างเปิดเผย แต่ทุกอย่างต้องถูกตรวจสอบมีใบรับรองจากการกักตัวจากประเทศต้นทางขณะที่เข้าประเทศไทยก็ต้องเข้ากักตัวในพื้นที่จำกัด โดยจะต้องกำหนดรูปแบบเช่นนี้เพื่อให้เศรษฐกิจเดินหน้า และเริ่มตั้งแต่วันนี้ไม่อยากให้เกิดการร้องเรียนจนเป็นปัญหา ขณะที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็รายงานให้ทราบค่ะว่ามีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาแต่ไม่มาก แต่เมื่อถึงเวลาที่พร้อมก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มมากขึ้น โดยช่วงนี้ต้องนำนักท่องเที่ยวและนักธุรกิจที่มีคุณภาพเข้ามาก่อน ส่วนเรื่องการระบาดของโควิด -19 ระลอก 2 ก็ต้องช่วยกันป้องกันตามมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข นอกจากนี้นะคะนายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้รับเงินเบี้ยเลี้ยงโควิด -19 โดยเฉพาะพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบ โดยตำรวจจะไปไล่ตรวจสอบเองอยู่แล้วค่ะ ปิดท้ายกันที่กกร.มองส่งออกสัญญาณดีขึ้นปรับทั้งปีลบ 8-10% จากเดิม 10-12% คง GDP หดตัว 7-9% ค่ะไปติดตามประเด็นนี้นะคะกับคุณขวัญใจนวลจันทร์รายงานค่ะ
นายกรินทร์ สารสิน ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ในฐานะประธานการประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบัน หรือกกร.เปิดเผยว่าที่ประชุมประเมินภาวะเศรษฐกิจไทยในช่วงไตรมาสที่ 3 ฟื้นตัวได้ดีขึ้นจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เช่นการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศ ส่วนการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากจุดต่ำสุดในช่วงไตรมาสที่ 2 หลังจากการผ่อนคลายล็อกดาวน์ทั่วโลก โดยที่ประชุมได้ประเมินเศรษฐกิจไทยในปีนี้อาจหดตัวในกรอบติดลบ7%ถึง9%โดยคาดการณ์ว่าการส่งออกในปีนี้จะหดตัวน้อยลงอยู่ในกรอบติดลบ8%ถึง10%จากเดิมที่คาดว่าการส่งออกจะติดลบอยู่ที่10%ถึง12%ขวัญใจนวลจันทร์ผู้สื่อข่าว INN รายงานค่ะ
จบการเสนอข่าว 13:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.